เราทำงานมาหลายปีแล้วเราก็ perfectionist ใส่ทุกคน จนมันมีทีมงานแกรมมี่บางคนที่ก่อนหน้าเนี้ยที่เคยทำงานกับเราก็ไม่มีใครอยากทำกับเรา แต่ถามว่าพอเราป่วยเป็นซึมเศร้าปุ๊บอะเราพยายามทำลายความเป็น perfectionist ตัวเองโดยการที่ทำอะไรให้เสร็จแบบลุ่ยๆ และทนมันให้ได้ว่าไม่ต้องลุลามาร้องแล้วมันตกยุคไปถึงไหนแล้ว
ลุ่ย อืม
เอ้า กูยังมีเพลงออกทุกสามเดือนนะ กูตกยุคตรงไหน
อืม
คือแบบว่า
<laughs> พี่พี่ด่าเขาหรือด่าดี
<laughs> ก็ยังรู้สึกเสียใจแย่กับการที่เออเราไปด้วยกันไม่ได้หรือเขาทิ้งเราหรือเขาไม่รักเรา แต่ถามว่ามันจะทำให้เราเป็นคนที่สวยน้อยลงหรือเก่งน้อยลงไหมไม่
อืม
เออ แล้วเราก็ไม่ได้คิดด้วยว่าถ้ากูเก่งขึ้นหรือกูสวยขึ้นแล้วมึงจะกลับมา กูไม่เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ รายการ The Moment วันนี้ดีมไม่ได้นั่งคนเดียวอีกแล้วนะคะ วันนี้มีแขกพิเศษมาพูดคุยกับดีมค่ะ แขกท่านนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นนักร้อง เป็นศิลปินที่อยู่ในวงการมายาวนานมากๆ แต่ว่าสำหรับดีมดีมขอนิยามว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตใครหลายๆคนค่ะ โดยเฉพาะคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ คนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของดีมในวันนี้ก็คือพี่ลุลาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เกริ่นก่อนที่บอกว่าพี่ลุลาเป็นคนที่ช่วยชีวิตใครหลายๆคน เพราะว่าเพลงของพี่อ่ะมันฮีลใจได้มากโดยเฉพาะเพลงล่าสุดเข้าใจว่าไม่เข้าใจ
อืม อืม <chuckles> เอาเป็นว่าเอาแต่เพลงไปแล้วกันนะ เพราะว่าถ้า
ทำไมอ่ะ <laughs>
<chuckles> ส่วนตัวนี้บางทีก็ไม่ค่อยรอดเหมือนกัน แค่รู้สึกว่าเราแบ่งปันได้ด้วยน้ำเสียงด้วยดนตรีด้วยโมเมนต์ของ สาม นาทีของเพลงนั้นๆก็ ก็รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ เอาจริงๆพี่ถ้าพูดในมุมของนักร้องนะ พี่ไม่ใช่นักร้องที่ร้องเพลงเก่งมาก คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ขอบเขตของความสามารถเรามันค่อนข้างแคบ มัน niche อะ เออ ถ้าพูดภาษา marketing แต่ถามว่าไอ้ความ
อืมอืมอืม
niche ของเราเนี่ยมันดันไปโดนเส้นของ ของบางกลุ่มที่เขาชอบมากจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็พอเรามาจับประเด็นที่เป็นเรื่องของอกหักอะไรเงี้ย ก็เราใช้น้ำเสียงที่เป็น เอ่อ ความรู้สึกเลยสื่อไป ไม่ได้ใช้ร้องนำ ใช้อารมณ์นำ
อืม
แล้วพอเขารับความรู้สึกนั้นได้ แล้วเขาเอาไปใช้กับชีวิตที่เขาอาจจะเจออยู่อะ อกหักอะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่ามัน มันฮีลใจเขา แบบอยู่เป็นเพื่อนเขาในวันที่เขารู้สึกแย่ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีบางครั้งบ้างไหมคะว่าในขณะที่เราร้องเพลงฮีลใจคนอื่นอะแต่ใจข้างในเราเองแม่งก็ยังแย่อยู่
อื ม โอ้ ตลอดเวลา <laughs> เป็นเรื่องปกติมาก ส่วนมากศิลปินเรามีความรู้สึกว่าเรา เราดูมี power เยอะ แบบมีคนรู้จัก มีคนชื่นชมเยอะ แต่ส่วนมากก็เอาตัวไม่รอดสักคนอะค่ะ มันดูเหมือนเรามั่นใจ มันดูเหมือนเรา โอ้ เป็นผู้หญิงแกร่งข้ามผ่านอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่อนแอทุกวันอืม
นั่นน่ะสิ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมพี่วันที่พี่ fail มากๆแต่ยังต้องร้อง entertain คนดู
น่าจะเป็นเรื่องที่ขออะค่ะ เพราะว่าช่วงเรื่องที่ขอที่ทำเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ พี่โปรดิวเซอร์เก่าอะ ที่รู้จักกันมานานมาก คือพี่อยู่มสี่แล้วเขาแบบอยู่มหาลัยอะ เออ รู้จักกันมันแบบ สิบยี่สิบ ปี แล้วอยู่ดีๆวันนึงก็คือเหมือนเขาเดินออกจากชีวิตเราไปเลยอะ บอกสองวันว่าจะไปบวชแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย แล้วเราก็อึ้งงงอ๊องแบบ ทุกอย่างแบบจับจุดไม่ถูกล้มทั้งยืนอะมันพอเราต้องกลับมาลองเรื่องที่ขอแล้วเรามานั่งตีความหมายได้ว่าเขาเขียนเพลงนั้นเพลงสุดท้ายให้เราว่าแบบเรื่องที่เขาขอคือเขาไปบวชเนี่ย เออแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าในเพลงคือกูเหรอ <laughs> กูนี่นาอะไรเงี้ยช่วงแรกๆแบบคือพอเริ่มรู้สึกตัวก็คือแฟนคลับจะรู้เวลาเขาตามไปดูตามที่ต่างอ่ะ
อืม
พี่ก็จะร้องไปแล้วก็เหมือนแบบหยุดไปเพราะว่าร้องต่อไม่ไหวอะไรเงี้ยพอหลังๆก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่าเออมันก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งในช่วงชีวิตชีวิตหนึ่งที่เป็นความทรงจำที่ดีและไม่ดีปนกันอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือมันเหมือนอกหักเลยไหมพี่?
ค่ะ คล้ายๆแต่เขาไม่ได้เป็นแฟนคือเขาเป็นพี่ชายที่ที่สนิทกันยิ่งกว่าครอบครัวแล้วนี่ก็คือผ่านมาแปดปีแล้วแล้วก็ฉลองครบรอบสองร้อยล้านวิว
อืม
มันก็เป็นการเดินทางที่อุ้ยตายแล้วพอมองกลับหลังมาเราก็โตขึ้นเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำว่าเติบโตมันไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องอายุยี่สิบ สามสิบไงสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเราก็เติบโตได้ตอนนี้มันมีแต่ความทรงจำดีๆแต่ณวันนั้นน่ะคือแค่ให้ลองแบบงานจ้างวันเนี้ยก็ไม่ไหว
อืม
อ่า
กำลังจะถามว่าพี่ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแบบนี้ได้ยังไง?
ก็เราว่ามันก็เหมือนทุกคนน่ะที่มันมีทั้งขึ้นทั้งลงมีทั้งสุขและทุกข์อะไรเงี้ยเอ่อความทุกข์บางทีมันมันยิ่งใหญ่มากเลยอะสมัยเราเด็กๆเราอกหักใช่ไหมเราก็จะรู้สึกตายแล้วคือเราจะอยู่ยังไงโดยที่ไม่มีเขาอะแต่วันนึงเมื่อเรามองกลับไปแล้วยิ้มได้แล้วนึกถึงแบบเรื่องดีๆได้นั่นก็คือเราข้ามผ่านแล้ว
อืม อืม
แต่ไอ้ระหว่างระหว่างทางอะเหนื่อยนิดนึงก็ต้องหาออปชั่นเสริม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์สิ่งของหรือว่ากิจกรรมมันก็อะไรเงี้ยก็ต้องหาวิธีที่ที่จะแก้กันไปอะไรเงี้ย
ถ้าให้พี่แนะนำคนที่เขาอยู่ในภาวะแบบนั้นน่ะ พี่จะบอกอะไรเขา?
อืมมันมีอยู่ประโยคนึงที่แม้กระทั่งจิตแพทย์เองก็ยัง <laughs> ตอบไม่ได้ว่าคำว่ารักตัวเองมันคืออะไรแล้วมันคือมันเราควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่คนอื่นขึ้นอยู่ที่ฟ้าฝนพี่เคยมานั่งเครียดกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้แล้วสุดท้ายแล้วคนที่ป่วยทางจิตอะก็คือเรา
อืม อืม
ป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจอะไรเงี้ยเอ่อเรื่องนึงที่ที่เคยพยายามถามจิตแพทย์เราเรื่องของการรักตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันคือทำอะไรก็ได้ที่เราก้าวไปข้างหน้าได้แล้วมีความสุขและสุขภาพดีแค่นั้นเลยพี่ว่าทุกคนมีคำตอบที่ที่เป็นเขาเรียกอะไรคำตอบที่ที่ถูกต้องที่พอเหมาะสำหรับแต่ละคนเพราะว่าทุกๆคนก็ไม่เหมือนกันบางทีเราพยายามไปปรึกษาเพื่อนหรือพยายามไปยึดแบบคำตอบของเอ่อกูรูสักคนหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์สักคนอะไรเงี้ยเอ่อมันฟังแล้วแต่ไม่เอามาใช้หรือเอาฟังแล้วแต่มันประมวลเป็นคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์
อือ ๆ อืม
เพราะฉะนั้นคือถูกที่ถูกเวลาตัวอย่างอย่างพี่คือพี่จะจำกัดสื่อที่เข้าถึงเราแม้กระทั่งพี่จะไม่ค่อยเอาเรื่องตัวเองอะไปปรึกษาคนอื่นปรึกษาน้อยมากเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
เขาเข้าใจในโลกที่เราเจออยู่หรือไม่
อืม
ถ้าเขาไม่เข้าใจอะกลับกลายเป็นว่าคนเนี้ยจะยิ่งทำร้ายให้เราแย่ลงไป เพราะว่าเนื่องด้วยคำพูดที่เขาพูดออกมาแบบร้อยพ่อพันแม่อะมันไม่ได้กรอง หรือมันกรองมาแล้วแล้วมันไม่ถูกใจเรา <chuckles> ฟังไปแล้วมันยิ่งเป็นเหมือนยาพิษแทนที่มันจะเป็นยารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เรื่องที่สองมันก็คือพี่เชื่อว่ามันรีบไม่ได้มันเร่งไม่ได้ ต้องใช้เวลา
ค่ะ
คราวนี้คือไอ้ระหว่างทางนั่นแหละ กรองคนกรองสื่อหมายถึงว่าเราอาจจะดูโซเชียลน้อยลง เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ หลาย ๆ โซเชียลก็มันก็จะมีความจิตใจโหดร้ายนิดนึง มันจะยิ่งทำให้โลกมันยิ่งดูแย่ลงสำหรับเรา
อืม
เพราะจริง ๆ โลกมัน โลกมันโหดร้ายอยู่แล้ว เออ ถ้าเรากรองความโหดร้ายอันนั้นออกไป คือเราไม่ได้มองโลกสวยหรือว่าวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์นะ อันนี้ต้องแยกให้ถูก เราแค่กรอง
อืม
เพื่อให้ตัวเองหายดีก่อน พอเราแข็งแรงปุ๊บ เราค่อยกลับไปยืนในโลกความจริง แล้วก็รับ รับ รับ รับทุกอย่างมา
อืม
เพราะว่าใน ในจุดที่คนป่วยอะค่ะ เป็นซึมเศร้า หรือว่าเป็นโรคไบโพล่าหรือว่าเป็น panic attack อะ สมองมัน อ่า เคมีในสมองมันจะบอกเราว่า มันแยกแยะไม่ได้ เดี๋ยวเราไม่เป็นปกติอะเออ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ละไว้ก่อน
ในวัย สี่สิบ คิดว่าถ้าเจอเรื่องลักษณะแบบนี้อีก
อืม
เราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นไหมคะพี่?
ก็จริง ๆ ถ้าซึมเศร้าเนี่ย มันก็มีอยู่ สอง แบบ คือน่าจะเป็นคนที่ พี่เนี่ยมันเป็นเคสที่เป็นคนที่คิดมาก ชอบทำงานแบบย้ำคิดย้ำทำแบบสมมุติทำ
อืม
presentation เสร็จไปแล้ว พี่ก็จะกลับมาย้อนดูแล้วย้อนดูอีกว่าทำถูกไหม จะเพิ่มอะไรไหม จะลดอะไรไหม คือเนื่องด้วยอาชีพก่อนหน้าเป็นนักร้อง ต้อง ต้องลง detail production เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลยกลายเป็นคนที่เหมือนย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็บวกกับเป็นคนที่คิดมาก
อืม
คนนี้เขาจะเกลียดเราไหม หรือเราทำแบบนี้แล้วคนนี้ก็จะไม่พอใจไหม แล้วมันสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าคนพวกนั้นคือไปถึงไหนถึงไหนกลับบ้านนอนชิลดูซีรีส์ ไอเราอะนั่งคิดวนอยู่คนเดียวจนป่วย
อืม
แล้วก็บวกกับที่พอมันเกิดเรื่องขึ้น เอ่อ เขาเรียกอะไร trauma
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงในชีวิต แล้วก็กระทบจิตใจ แล้วก็ทำให้นอนไม่หลับยาวเลยค่ะ
ทีนี้สังคมมันควรจะต้อง need ความ Empathy มากขึ้นไหมคะพี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้?
จริงๆ ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตเมตตาดีค่ะ เป็นเรื่องดีเสมอ แต่เราต้องจิตเมตตาให้ถูกคน อ่า คือเป็นคนดีกับเป็นคนที่เข้าใจโลกอะ มันน่าจะควรจะต้องอยู่คู่กัน เพราะว่ามันเป็นคนดีเราไม่เข้าใจโลกก็โดนเอาเปรียบ แต่ถ้าเป็นคนดีที่เข้าใจโลก
ค่ะ
มันก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไร เอาตัวรอดในสังคมได้ มันต้องโดนเจอคนไม่ดีอยู่แล้ว ในโลกใบนี้เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้เขียนไว้บนหน้าผากด้วยว่า
อือ ๆๆ <chuckles>
คนนี้ดีไม่ดี แต่ว่าพอเราอยู่กับคนนี้ไปสักพักเรารู้สึกได้แล้วว่ามัน <tsk> แปลกๆว่ะ
อืม
หนีดีกว่า
จนถึงวันนี้อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วคะพี่?
จริงๆ ถ้านับ To Become One เนี่ย สี่สิบเจ็ด ก็ ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปี
ใช่ แต่ว่าถ้านับ เอ่อ ลุลาปี ห้าสิบ ค่ะ ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปี ประมาณนั้นอืม
อืม ความสุขในการร้องเพลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ?
พี่ว่ายิ่งอยู่นานมันจะยิ่งเปลี่ยนค่ะ แรกๆก็เหมือนอุ๊ยได้ร้องเพลงที่ฉันชอบก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
Complete Complete
เออมันก็ดูดูใสๆดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเริ่มโตขึ้นแล้วเราเจอคนเยอะ เจอเรื่องราวเยอะ เจอปัญหาเยอะอะไรเงี้ย พี่ก็จะชอบบาง process ของการเป็นนักร้อง อย่างเช่นอะตอนช่วงทำเพลงอยู่ในห้องอัด
อืม
จะชอบสนุกมาก แล้วก็หลังๆเนี่ยจะชอบเวลาที่ทำ production ค่ะ สมมุติว่าเราทำ presentation ไปแล้วเราไปถ่ายเอ่อ เอ็ม วี หรือถ่ายภาพนิ่งหน้ากอง แล้วก็กลับมาทำกราฟิก ถ้าเจอคอนเสิร์ตที่คนดูเป็นของเรา
อืม
โอ้โห เหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะ เรารู้สึกว่า จากโลกที่เราเป็นแกะดำมาทั้งหมดทั้งชีวิตอะเนี่ยแหละคือที่ของฉัน เพราะว่าพี่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ จากเด็กจนโตมันเหมือนเราเป็นคนที่ซับซ้อน แล้วก็มีความเวียดเวียด แล้วก็มีความแบบแยกตัวออกมา มันไม่ค่อยสังคม แล้วก็บางทีก็เข้ากับบางคนไม่ได้อะไรเงี้ย พอโตขึ้นมาแล้วเจอแฟนเพลง เจอทีมงาน เจออะไรเงี้ยที่เป็นของเราเนี่ย โอ้โห มันแบบ คือเรารู้สึกแย่วันนั้นเพื่อมารู้สึกดีมากๆในวันนี้อะไรเงี้ย มันก็คุ้มค่าที่จะต้องรออะไรเงี้ยค่ะ
ขยายความคำว่าแกะดำให้ดรีมฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันขนาดไหนในอดีต เผื่อว่ามันจะแบบตรงกับประสบการณ์ใครหลายคน
บางทีพี่อาจจะสื่อสารกับคนในบ้านไม่เข้าใจ หรือว่าสื่อสารกับเพื่อนไม่เข้าใจอะไรเงี้ย สิ่งที่เราชอบอาจจะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันแปลกๆสำหรับเขา พอเรารู้สึกได้อะ
อืม
แล้วเราก็ถูก อาจจะถูกกันออกหรือว่าถูกห้ามไม่ให้ทำอะไรเงี้ย เออ มันจะรู้สึกเศร้า ทำไมถึงเขา เขาถึงไม่เข้าใจ ทำไมเพื่อนถึงไม่ให้เราเข้ากลุ่มเพียงเพราะว่าเราไม่ได้ทำเหมือนเขา เราไม่ได้ไปร่วม
อืม
กิจกรรมเดียวกับเขา เราต้องแยกตัวออกไปเรียนบัลเล่ต์เรียนร้องเพลงอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
เออ มันก็เป็นคำถามตั้งแต่เด็กๆเนี่ยค่ะ พอโตขึ้นมาแล้วพี่มาเจอ อย่างพี่เต็ดที่ชวนมาทำบอสโนวาหรือพี่
ป๋าเต็ด
ใช่ หรือว่าพี่โตนที่มาโปรดิวซ์เพลงให้ เราถึงได้เข้าใจว่า อ๋อ คนที่มันถูกกันกันออกมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ มันมารวมอยู่แถวๆนี้ เราแค่ไม่เคยเจอกันเท่านั้นเอง
อืม
แต่พอเข้ามาปลายปุ๊บที่บดินทร์นะคะ
ค่ะ
โอ้ เพื่อนดีมาก อ้อมชอบร้องเพลงเหรอ ไปประกวดร้องเพลงต่อ ประกวดตลอดเวลาเหรอ ไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าซ้อมที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวเราจะไปเชียร์เธอ เนี่ย
โอ้โฮ ชีวิตเปลี่ยนเลยอะ
เออเราเลยรู้สึกว่า อ๋อ จริงๆกูอยู่ผิดที่นี่นะ
<laughs>
เพื่อนอยู่ผิดกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ย
โทษตัวเองมาตั้งนาน
มันก็รู้สึกแปลกค่ะ บางทีเราแค่ถามตัวเองว่า เราผิดตรงไหนอะที่เราไม่ไปดักตบรุ่นพี่กับเธอหลังโรงเรียน เพราะเราต้องเป็นบัลเล่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วทุกวันนี้มันยังมีเพื่อนเราบางคนที่รู้สึกว่าเหมือนเราไม่กล้าไปทะเลาะกับรุ่นพี่เป็นเพียงเพราะว่า คือเราปฏิเสธที่จะไปกับเขาเป็นเพียงเพราะว่าเรากลัวที่จะต้องทะเลาะกับรุ่นพี่ ซึ่งบอกเปล่า แม่กูจ่ายค่าเรียนบัลเล่แพงมาก
<laughs>
กูต้องไปแล้วกูต้องได้ที่หนึ่ง เพราะว่าแบบแม่หาเงินมายากมาก อะไรเงี้ย
อืมอืม
คือมันเป็นเหตุผลที่แบบเขาไม่เข้าใจอ่ะเอออืม
อืมดรีมชอบคำว่าคนดูของพี่อะ มันเป็นยังไง เวลาที่แบบเจอคนดูที่เป็นของพี่
พี่ว่านักร้องทุกคนเป็นค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไร ไม่ว่าจะพูดอะไร เขาจะตั้งใจฟังมากมันเหมือนเขารู้จักเรา
อืม
ประมาณนึงแบบที่เขาชอบเราอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ เขาชอบในตัวตนของเราอะไรเงี้ย
อืม
คือแรกๆพี่ยอมรับว่าลุลาจะมีความแบบน่ารัก อ่า หวานๆ มองโลกในแง่ดี กระโปรงพิ้วๆ ผมยาวๆ หน้าหมวยๆ อะไรเงี้ย พอมาช่วงหลังก็คือ เอ่อ พี่มีเพื่อนเป็นปองกูล เป็นปาโมดอะไรเงี้ย แล้วพี่ก็รู้สึกได้ว่ามันจำเป็นไหมที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเราต้องมาคอยเรียบร้อยหรือหวานแหววแบบใส่คนดูอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้นี่ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวเองได้ แล้วมันก็ยังอยู่ได้ในสังคม แล้วคนก็ยังรักมัน เอ้า แปลว่าเราก็ต้องทำได้
พี่เคยคุยกับแฟนคลับไหมพี่ว่าเขาชอบพี่เพราะอะไร?
เอ่อ ไม่เคยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาลงรูปในโซเชียลแล้วเขาแท็กมาอะไรเงี้ย บางทีมันก็จะเห็นอยู่ว่าเขาเขียนความในใจอะไรเงี้ยเราอ่านแล้วเราก็พอจะตีความหมายได้ว่าเขาชอบในบุคลิกอะไรของเราอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ อืม
ค่ะ อืม
แต่ในความที่มีคนชอบเยอะแยะมากมาย แน่นอนอีกฝั่งหนึ่งมันต้องมีคนที่ไม่ชอบเรา
อืม
เรา handle กับ กับคอมเมนต์แย่ ๆ หรือว่าแบบความคิดเห็นที่ไม่ดีที่มันพุ่งใส่เรายังไงพี่?
เอาจริงๆอยู่มานานก็ไม่ได้หมายความว่าดีขึ้นนะคะ ทุกวันนี้คุณฟิลิปยังต้องคอยแบบว่า
<chuckles>
แล้วยูจะไปอ่านทำไม เออ คือเรายอมรับว่าเราเป็นคน sensitive จิตใจในเรื่องของแบบอะไรกระทบนิดนึงอ่ะจะค่อนข้างอ่อนแออ่า
อืม
คือเราจะเข้มแข็งเรื่องของการงานมากว่าแบบสนุกอะ ยากอะ มีปัญหา แต่เราก็ค่อยๆแก้ ค่อยๆข้ามไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นเรื่องของมนุษย์อะ มนุษย์ที่ไม่มีความ เอ่อ คือจิตใจไม่ ไม่เมตตา และมีความเป็นมนุษย์มนุษย์อะเราจะค่อนข้าง
อืม
เซนซิทีฟค่ะ เรารู้สึกว่ามันโหดร้ายจังเลยอะไรเงี้ย อะยกตัวอย่างง่ายๆ คือไปออสมา อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไม่ค่อยได้เล่าให้ใคร คือไปซักผ้าในเครื่องอัตโนมัติอะค่ะ
ค่ะ
เอาผ้าตัวเองกับคุณแม่ไปซักในเครื่องที่หยอดเหรียญ อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีสกงสแกนแล้วอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วเราอยากที่จะอบผ้าใช่ไหมคะ ผ้ามันไม่แห้ง ก่อนหน้าเรามันก็มีคนที่อบผ้าเสร็จแล้ว แต่ไม่มาเอา
แช่อยู่อย่างงั้น
เอาแช่อยู่อย่างนั้น แล้วเราจะใช้ต่อเราก็ใช้ไม่ได้ เราก็คิดแค่ว่า โอเค เดี๋ยวไอนะ จะเอาเสื้อของยูนะ ใส่ตะกร้าวางไว้ให้ตรงนี้ แล้วไอขอใช้ต่อ แต่คือตัวเขาอยู่ไหนไม่รู้ อ่ะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ใส่ต่อ แล้วเราก็ไปวิ่งไปทำอะไร แล้วเราก็กลับมารับอย่างเงี้ย ก็คือเขาโมโห ที่เขาไม่ได้เป็นคนเอาผ้าออกเอง เราอะมาเอาผ้าเขาออก เขาก็เอาผ้าเปียกๆของเราที่ไม่แห้งเนี่ย ใส่รถเข็น แล้วก็ไปวางไว้ในแบบลานจอดรถไกลๆ เพื่อให้เราหาไม่เจอ คิดว่าแบบเสื้อผ้าหาย แค่เนี้ย โห เราเหี่ยวอยู่แบบ สามสี่ วันอะ เรารู้สึกว่าทำไมมนุษย์มันโหดร้ายอย่างเงี้ย เออคือเอาจริงๆมันก็ฟังดูเหมือนจะอยู่บนโลกใบนี้ยากนิดนึง
อืม
เพราะว่าโลกใบนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่เราแค่รู้สึกว่ามัน
อืม
empathy sympathy คือแบบไม่มีเลยไอ้เรื่องแค่นั้นนะสำหรับใครบางคนก็จะสะบัดแป๊บนึงแล้วก็หาย แต่เราในเหี่ยวแล้วก็จมอยู่ตรงนั้นประมาณ สองสาม วัน มันเหมือนมันอมทุกข์อะค่ะ ทุกข์ของมนุษย์ที่แบบทำไมใจร้ายจังเลย
อืม
ทำไมไม่มีความเมตตาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม สมัยที่เป็นลุลาแรกๆ เนื่องด้วยเราทำงานเบื้องหลังมาก่อน เราก็จะมีความ perfectionist แล้วทำไมพี่สักคะ หนูว่าพี่ไม่ได้เป็น perfectionist หรอกค่ะ พี่เป็นคนเรื่องมาก อะไรเงี้ย คอมเมนต์นะ ที่เราอ่าน เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกได้ว่า อันนี้คือเป็นการคอมเมนต์จากที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม ๆ
เอ่อ เพราะว่าเราทำงานมาหลายปีแล้วเราก็ perfectionist ใส่ทุกคน จนมันมีทีมงานแกรมมี่บางคนที่ก่อนหน้าเนี้ยที่เคยทำงานกับเราก็ไม่มีใครอยากทำกับเรา เพราะว่าเราเป๊ะมาก เนื่องด้วยเราเป็นเบื้องหลังมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าพอเราป่วยเป็นซึมเศร้าปุ๊บอะเราพยายามทำลายความเป็น perfectionist ตัวเองโดยการที่ทำอะไรให้เสร็จแบบลุ่ยๆ และทนมันให้ได้
ลุ่ยๆ ลุ่ย ๆ นี่ยังไงพี่?
ก็คือสมมติว่าสมัยก่อนเราทำ presentation อะโอ้ยมันไม่เรียบร้อยอะฟอนต์มันเบี้ยวมันหรือว่าเขียนไม่สวยหรือ PowerPoint ไม่สวยอะไรเงี้ยก็จับกลับมาแก้
อืม อือ ๆ
แม้กระทั่งเขียนหนังสืออะไรเงี้ยมันไม่สวยแล้วก็กลับมาแก้จนมันเป๊ะมันสวยอะไรเงี้ยสมัยก่อนจะเป็นงั้นพอมันป่วยเป็นซึมเศร้าแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เอาอะไรแล้ว เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยมันทำให้เราไม่สบาย เราก็ไปสักเลยค่ะ หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไร้ระเบียบที่สุดในโลกอะไรเงี้ย เออ
แบบออกนอกกรอบไปเลย
ใช่ถูกต้องก็ไม่ต้องให้มันเป๊ะให้มันใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรเงี้ย คือมันคืองาน handmade อะไรเงี้ย เออ เราก็เลยมองว่าดีขึ้นนะคะ คือจากคนที่ทุกอย่างต้องเป๊ะทำไมทำงานแล้วมันคุณภาพมันไม่ถึงมาตรฐานไม่ได้อะไรเงี้ย พี่ก็จะมองเป็นว่า อ่ะ จะแก้ปัญหายังไง
อืม
ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วไม่ถูกใจเรา
อืม
ไม่ได้มาตรฐานอย่างที่เราคิดเอาไว้ จะแก้ปัญหามันยังไง แล้วพอแก้ไปแล้วเราก็เลิกเลิกคิดแล้ว จบปิดจ็อบไปอันใหม่
อืม
อันใหม่ต้องดีกว่านี้
อืม
ปัญหาที่เคยเจอต้องระวังไว้ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอีก ก็แก้ให้จบ แล้วก็ไปอันถัดไปอะไรเงี้ย คือมันเป็นวิธีที่ทำให้เราเลิกป่วย
อืม
เออ สลัดนิสัยเก่าๆออกไปให้หมดเนี้ยค่ะอืม
พี่สัมผัสได้ไหมว่าคนรอบข้างเขามีปฏิกิริยากับเราเปลี่ยนไปไหม หลังจากที่เราพยายามเปลี่ยนตัวเอง
คือตอนนี้เนี่ยยอมรับว่าที่แกรมมี่เนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะอายุน้อยลงทุกทีที่มาทำเบื้องหลังให้เราอะไรเงี้ย
ค่ะ
โปรดิวเซอร์เราเองก็คือน้อยลงทุกทีปัจจุบันล่าสุดคุณเจนพัฒน์นี่ก็สามสิบ
อืม
เออ คือก็จะเด็กลงไปเรื่อยๆ น้องที่แต่งเพลงให้เราล่าสุดคือคุณโมนิก้าเนี่ยที่มาลอง Apple Bite ด้วยกันเนี่ย อายุยี่สิบเอ็ด
โอ้โฮ เพิ่งจบ
เป็นลูกเราอะ เออ ยังไม่จบ มันยังเรียนอยู่เลยแต่ว่ามันเป็นศิลปินที่อายุน้อย
ยังไม่จบด้วยยี่สิบเอ็ด
แล้วมันแต่งเพลงเก่ง แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราสามารถทำงานกับเด็กที่เด็กลงไปเรื่อยๆได้ แล้วมันยังเข้ากันได้ หรือทัศนคติคุยกันโอเคอะ ก็แปลว่าเรายัง เรายังทันยุคทันสมัยอยู่ ไม่ได้ตกยุค แล้วก็ไม่ได้บอกให้เขาปรับมาเป็นเรา เราเป็นการปรับคนละครึ่งแล้วก็เจอตรงกลางเงี้ยมันก็คือการ
อืม
collaboration ที่ ที่ถูกต้องอย่างแท้จริง ไม่ ไม่ต้องมีใครไปเป็นตัวยืนใดๆ อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ตะกี้พี่พูดคำว่าตกยุค พี่กลัวไหมคะ พอเราอายุ สี่สิบ แล้วแบบคนจะมองว่า
จริง
เราจะตกยุควันไหน รอดูว่าเพลงเราจะไม่ดังวันไหน
จริงๆคนก็คนเขียนด่ามานานแล้วค่ะ เรื่องตกยุคตั้งแต่ที่ล่าสุดไปร้องเพลงกับโจอี้
ค่ะ
ชื่อเพลงฮักได้บ่เนี่ย มันจะมีแฟนคลับของโจอี้ที่เขียนประมาณว่า โอ้ไม่ต้องลุลามาร้องแล้ว มันตกยุคไปถึงไหนแล้ว
อืม
เอ้า กูยังมีเพลงออกทุกสามเดือนนะ กูตกยุคตรงไหนไอ้ดอก
อืม
คือแบบว่า
<laughs> พี่ พี่ด่าเขาหรือด่าดี
<laughs> ด่าตัวเองละกัน รับไว้เอง คือแบบ
<laughs>
มันเอ่อ logic มันก็ไม่ใช่อ่ะเออ
อืม
คือเขาใช้อารมณ์อ่ะ เขาไม่ได้เหตุผลอะไรเงี้ย
อืม อือ ๆ ๆ
เราฟังอ่านครั้งแรกเราก็หงุดหงิด เราก็บ่นกับคุณฟิลิปอะไรเงี้ย แต่ว่าพออ่านอ่านไปสักพักแล้วก็แบบเอ้า ก็มันไม่เข้าใจอ่ะ มันแค่เขียนเพื่ออารมณ์อะไรเงี้ย
อืม
คือศิลปินใหม่ที่เกิดอะค่ะ มันไม่ใช่สำหรับพี่นะ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องยากศิลปินมันเกิดใหม่ทุกวัน
อืม
แต่ถามว่าศิลปินคนเนี้ยจะอยู่ไปอีกยี่สิบปีอะ
ค่ะ
อยู่ได้ไหม เออ คือถ้าด่าเราตอนเนี้ย แล้วตอนที่เธออยู่มานานเท่าเราแล้วอยู่เท่าเราอะ เธอทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า มันก็ต้องมาเทียบกันตอนนั้น เพราะฉะนั้นเธอด่าไปตอนเนี้ย
อืม
ฉันก็อาจจะรู้สึกแย่ไปแป๊บนึง แล้วก็ฉันก็ไปทำงานของฉันต่ออะไรเงี้ย ส่วนมากทุกครั้งที่รู้สึกดาวอะค่ะ
อืม
จะบอกตัวเองว่า เลิกคิด เอาเวลาไปทำโปรเจกต์ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมดีกว่า
อืม
เรายังมีอะไรสำคัญสำคัญที่ต้องทำอีกเยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มาเรื่องนิยามความรักกันบ้างดีกว่า จากร้องเพลงที่เกี่ยวกับความรักสัมผัส น่าจะคนรอบตัวแฟน ๆ มากมาย นิยามความรักของพี่เนี่ยมันแตกต่างไปจากเดิมยังไงบ้างหรือเปล่าคะ?
ก็มันแตกต่างจากเดิมไหม เราน่าจะรักได้มากเท่าเดิม แต่แค่วิธีการที่เรารับมือกับความรัก น่าจะดีขึ้น
อืม
คือเอาจริงๆ พี่ไม่ใช่คนที่ไตร่ตรองเรื่องความรักมาก คือหมายถึงว่าถ้าใจคิดแบบเนี้ย ก็ตามนี้เลย แล้วถ้าเขาไม่รักเรา เราก็จะเหี่ยวนิดนึง คือเหมือนแบบพอมีคนปฏิเสธเราใช่ไหมคะ self-esteem ความมั่นใจในตัวเองอ่ะมันจะตกลงนิดนึง เป็นเรื่องปกติ มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่สวยหรือเราไม่ดี
อืม
ก็แค่มันไม่รักเราอะ ความรักมันเกิดจากคนสองคน เธอจะรักฉันที่ภายนอก หรือฉันจะรักเธอที่ความสามารถก็ได้ มันแล้วแต่คน แต่ว่า การที่เขาไม่รักเรามันไม่ได้หมายความว่าเราดีน้อยลงอะค่ะ หรือเราไม่สวย
อืม
มันก็จะเป็นเหตุผลของเขาอะ เขาอาจจะรักคนอื่นมากกว่า หรือเขาอาจจะไม่ได้รักเราขนาดนั้น แล้วก็สักพักนึงก็เบื่อเรา หรือเขาอาจจะรักตัวเองมากกว่า เขาก็เลยคิดว่าพอใครเข้ามาในชีวิต
อืม
ก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับตัวเขาเอง มันมีหลายเหตุผล แต่ว่าเมื่อวันเวลามันมันผ่านไปอะ พอเราเลิกคิดถึงเขาได้อะ คือไม่แน่ใจว่าคนบางคนที่มีความฝังใจกับคนบางคนเป็น ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย เขาอาจจะมีเหตุผลอื่น แต่สำหรับพี่พอมันเวลามันผ่านไปสักพัก เออ เราเริ่มมีโปรเจกต์งานหรือว่าโปรเจกต์ส่วนตัวงานฝีมือหรือกิจกรรมอะไรที่เพิ่มขึ้นมา พี่ก็จะเริ่มลืมแหละ แต่ถามว่ากลับไปนั่งนึกถึงอะ ก็ยังจำได้ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวทุกรายละเอียด แล้วก็ยังรู้สึกเสียใจแย่กับการที่ เออ เราไปด้วยกันไม่ได้ หรือเขาทิ้งเรา หรือเขาไม่รักเรา แต่ถามว่ามันจะทำให้เราเป็นคนที่สวยน้อยลงหรือเก่งน้อยลงไหม ไม่
อืม
เออ แล้วเราก็ไม่ได้คิดด้วยว่าถ้ากูเก่งขึ้นหรือกูสวยขึ้นแล้วมึงจะกลับมา กูไม่เอาแล้ว
<chuckles> เพราะมันจะมีคนกลุ่มนึงที่คอยยุเพื่อนๆว่าเฮ้ยมึงต้องดีขึ้นมึงต้องสวยขึ้นเก่งขึ้นให้เขาให้เขาหันมาเสียดายอะไรอย่างงี้
อืม เข้าใจ เข้าใจ แต่ว่าถ้าเรายังอยากให้เขากลับมา มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากให้เขากลับมาแล้ว เราก็ทำเพื่อ ทำเพื่อมันทำไมอะ เราเสียเงินไปกับมันตั้งเยอะอะ ทำเพื่อตัวเองดีกว่า พี่เคยคิดนะ หลังจากที่เลิกจากแฟนเก่าไป พี่เคยคิดว่าพี่จะไม่ ไม่มีแฟนละ จะอยู่เป็นโสด เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ครอบครัวเราคงไม่มีลูกเราก็คงไม่มี แล้วก็กะว่าเนี่ยเป็น cat lady เลี้ยงแมวไป แล้วก็อาจจะมีกุ๊กกักกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนแล้ว แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีคนที่น่ารักดีเดินเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าผู้ชายน่ารักเราก็มองเนี่ย จนวันนึงเขาเข้ามาในมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึกได้ว่ามันมีเหตุผลอะไรบางอย่างค่ะ ที่เราไม่ได้อยู่กับคนนั้น เพราะว่าเราจะต้องอยู่คนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเราไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่ตลอดไป
อืม
มันอยู่ตลอดไปไหม มันก็จะอยู่ตลอดไป แต่ว่ามันก็ไม่อาจจะอยู่ตลอดไป เหตุผลมันโอ้เป็นหมื่นเป็นล้านเหตุผล ไม่ใช่เราก็เขา ไม่ใช่เขาก็บุคคลที่สาม ถ้าไม่ใช่บุคคลที่สามก็คือจักรวาลมันบอกว่า
อืม
เออ เราไม่รักกันแล้ว
อืม
แค่นั้นเอง
ดิมฟังพี่ให้สัมภาษณ์ในหลายรายการรวมถึงคำตะกี้คือจักรวาลที่หลุดออกมาเหมือนพี่อ่ะชั่วเอ่อเชื่อในเรื่องที่แบบจังหวะชีวิต
อืม อืมอืม
เรื่องของสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้ว เรื่องของโชคชะตา
ก็นิดนึง แต่ถามว่าเป็นสายมูไหม แบบดูดวงไหม ไม่ค่อยนะคะ แต่ถามว่าไอ้ที่บอกว่าจักรวาลมันจะจัดมาให้ ธรรมชาติมันจะจัดสรรมาให้ มันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั่นแหละ
อืม
มันไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นศาสนาใดหรืออะไร แต่พี่เชื่อว่าทุกอย่างมัน มันถูกกำหนดมาในรูปแบบของสิ่งที่เราแบบจับต้องไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือเลิกกังวลเถอะ
อืม อืม
ไปควบคุมอย่างอื่นละกัน ควบคุมแคลอรี่ที่จะกิน
<laughs>
หรือควบคุมว่าวันนี้เราจะเล่นกีฬาอะไร หรือเราจะไปเจอใครอะไรเงี้ย เออ
สุดท้ายแล้วค่ะ กับเพลงที่แบบเป็นสิ่งที่รักแหละทำมา ยี่สิบ ปี
อืม อืม
พี่ลุลาวางเป้าหมายชีวิตตัวเองกับเพลงยังไงบ้างคะ?
ไม่ได้ฟังเพลงเยอะมากขนาดนั้น แต่ถามว่าดนตรียังทำให้เรามีความสุขไหม ใช่ ยังทำให้เรารู้สึกว่าฟังแล้วสร้างแรงบันดาลใจอะไร เอ่อ ถามว่าเพลงเนี่ยน่าจะยังทำอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่า จี เอ็ม เอ็ม Grammy เขาก็จะเอามาให้อ่ะ ปีละ สองสาม เพลง อ่ะ ปีนี้ทำอัลบั้ม ปีหน้าเอาไปสองเพลงนะ
อืม
อะไรเงี้ย มีเพลงพิเศษพิเศษอะไรเงี้ยมาให้ตลอด แล้วก็ตอนนี้อัลบั้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนของการผลิตตัว box set อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมี meeting fan club เพราะไม่ได้ทำมานาน
อืม
เด็กๆเขาก็ร่ำร้องอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าก็สนุกดี จะได้ทำกิจกรรมอะไรที่ตลกตลกแหวกแหวกขำๆอะไรเงี้ย
เราจะได้เห็นเมื่อไหร่คะพี่?
คือ meeting fan club เซตไว้เนี่ย สามสิบ พฤศจิกาค่ะ แต่ว่ามันน่าจะลิงก์จาก box set ที่ดีไซน์
อืม
ปัจจุบันนี้แกรมมี่เราจะเน้นไปที่ Music Card คือเป็นตัว คิว อาร์ Code ที่เข้าไปในโปรแกรมเพลง แล้วก็เหมือนโหลดมาอยู่ในเครื่องของเราเอง
อืมๆ ได้เลย
ใช่
รอบนี้มันจะอกหักอีกไหมคะพี่ หรือว่ายังไง?
เอ่อ จริงๆ เอ่อ อีกเพลงหนึ่งนะไม่อกหัก เป็นเพลงแบบน่ารักอบอุ่น แบบต้อนรับแฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ อีกทีหนึ่งน่าจะเป็นปีหน้าเลย เออ ค่ะ
รอติดตามแล้วก็อวยพรให้พี่ลุลาแข็งแกร่งเพื่อที่จะมาทำเพลงดีๆให้พวกเราฟังต่อไปนะคะ
ใช่ไหมคะฟังดูเหมือนเราแข็งแกร่งใช่ไหมคะ
<laughs>
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ถามว่าโมเมนต์ที่ดี มีค่ะ มีแล้วก็แบ่งปัน
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ลุลา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้ามารอลุ้นกันว่าใครจะมาพูดคุยกับดิมในรายการ The Moment สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ